สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทุกท่าน วันนี้ Doctor Kris Clinic เราจะมาทำความรู้จักกับยา PEP หรือ Post Exposure Prophylaxis ครับ ยาตัวนี้ควรกินเมื่อใด ก็ควรกินหลังจากมีความเสี่ยง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือ สาม วันนะครับ ถามว่าความเสี่ยงคืออะไร ก็ หนึ่ง ความเสี่ยงจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไม่ได้ใช้ถุงยาง หรือถุงยางอาจจะแตกหรือรั่วได้ อันที่สองคือความเสี่ยงจากการทำงานนะครับ เช่นการถูกเข็มตำ หรือการสัมผัสสารคัดหลั่งเลือดเข้าสู่บาดแผลนั่นเองครับ ควรตรวจเลือดอะไรบ้าง และควรตรวจซ้ำเมื่อใดนะครับ แน่นอนครับ ก่อนจะรับยา PEP เราก็ต้องตรวจ HIV ก่อนนะครับ เพื่อว่าเราไม่พบเชื้อก็สามารถกินยานี้ได้ ถ้าเกิดพบเราก็ต้องรับการรักษานะครับ และควรตรวจซ้ำที่ หนึ่ง เดือน สาม เดือน แล้วก็ หก เดือนครับ เพราะว่าเป็น window period ที่เชื้ออาจจะซ่อนอยู่ในตัวเราได้ และแน่นอนครับ ควรจะตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆด้วย เช่น ซิฟิลิส ตับ บี และตับ ซี ครับ การเตรียมตัวก่อนการกินยานี้นะครับ ก็ต้องเจาะค่าตับและค่าไตด้วยว่าปกติควรกินยาอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบแปด วัน กินทุกวันวันละเม็ดอย่าให้ขาด และควรลดความเสี่ยงจากการมีเพศสัมพันธ์ด้วย เช่นการใช้ถุงยางอนามัยครับ อย่าเพิ่งกลัวหรือขยาดจากการมีความเสี่ยงนะครับ เพราะอาจจะทำให้สุขภาพเพศนั้นไม่ดีได้ การที่กล้าเข้ามาปรึกษาหมอเจาะเลือดแล้วก็รับยา PEP เนี่ยจะช่วยป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้ดีเลยนะครับ ควรพกถุงยางอนามัยและเจลหล่อลื่นติดตัวด้วย เพราะว่าการมีเซ็กเนี่ยอาจจะเลือกเวลาไม่ได้ครับ หากพบว่าหลังจากกินยา PEP แล้วยังมีความเสี่ยงอีก ก็ควรจะกินยา PrEP หรือ Pre-Exposure Prophylaxis ต่อนะครับ มั่นใจปลอดภัยรับยา PEP อย่างเป็นส่วนตัวที่ Doctor Kris Clinic ครับ